ทุกคนเห็นไหม Sweet Heart Annie โซ่ส่งมาให้ ขอบคุณน้องโซ่มากเลยนะคะ ตอนนี้โซ่ชวน join group แล้ว อย่างนี้นี่เกเราต้องเล่นแอนนี่สินะ <laughs> โซ่ก็จะบอกว่า ยา นี่แบบว่าเป็น เอ พี กันหมดเลยหรือเปล่าเนี่ย พี่เอ พี่เอทำงานอยู่นี่เห็นว่างั้น เร็วๆ อยากเห็น Sweet Heart Annie แล้ว <laughs> อยากเห็น Sweet Heart Annie แล้ว โซ่ขอมั่งสิ เอาแล้วโซ่โดนไถได้แล้วได้แล้ว เอ็มมันเมาอยู่นอกห้องโถน้องเมย์ เจ๊ถ่ายกลับหิวทำไม ถ่ายกลับหัวทำไม เออ ตอนถ่ายมันกลับหัวมันถ่วงถ่วงโทรศัพท์มันถ่วงผิดด้าน สบายดีค่ะใครอ่ะ คนละเมย์เหรอ ใช่ อันนี้เมย์แฟนเอ็ม คิดเอ็มอ่ะ เจ๊หลีหนูอยากเล่นนะ แต่เอ็มมันเอาคอมไปเปิดเพลงอยู่ กากพี่เอเล่นไหม พี่เอกากเล่นเปล่า แหมห้าเทพ ไหวไหมเนี่ย โอ้โห พี่เอมาแล้วเว้ย เฮ้ย แหม ห้าเทพจริงอะ เทพเจ๊งอะ เจ๊งกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เอ็มเกียนสินะเน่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  น่าเสียดาย แล้วดูสิ ให้น้องเมย์ไอเนี่ยมานั่งเล่นคอมใช่ไหมอ๋อ ไม่ใช่สิ ต้องเล่นจากมือถือหรือเปล่า เพราะว่าเอาคอมไปเปิดเพลงอยู่ รู้เปล่าหนูลงทัวร์กับเอ็มด้วยนะ จริงเหรอ เคยลงทัวร์กับเอ็ม ลงทัวร์นี่คือทัวร์อะไร ฮะ ขอบคุณมากเลยนะคะดาร์ก ดีเจกำลังดูอยู่เลยนะเนี่ย ว่าเขาคือใครเหรอ ไม่รู้จัก ลงตอนอยู่ เอ็น เอ เอ็น เอ คือ อ๋อ จริงเหรอ ใช่ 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 ถูกต้อง ดาร์ก น่ารักฝุดๆ ธุระคุยได้ยินเสียงเลยกดเข้ามา พี่เอ น่ารักฝุดๆเหมือนกัน มาช่วยกันหน่อย มาช่วยกันหน่อย อย่างนี้ใครเล่นอะไรเนี่ย เล่นจ้างสวัสดีค่ะ อยากเห็นแอนนี่แล้วอ่ะ เดี๋ยวรอ รอดู รอดู skin แอนนี่ ถ้าเล่นแอนนี่นี่จะตายยกทีมมะเนี่ย ดาร์กรู้ใจที่สุด North America น่ารักจังขอกอดที ดาร์กน่ารักจัง <laughs> คุณเอกขอกอดที ตายแล้ว เล่นไปเล่นมาฝรั่งมันเลยชวนเข้าทีม เล่นจัง ร้องเรียกเจหลี น่ารักเหมือนแม่ผมเลย Sweet Heart แอนนี่ใช่ไหม งั้นเดี๋ยวไปทำผมลอนแป๊บ ใช่ค่ะ North America ไม่เอา ไม่ชอบถั่วดำ <laughs> ก็บอกว่าไม่ใช่ถั่วดำ แต่เป็นเหมืองต่างหาก นี้เสียงเกมดังค่ะเดี๋ยวรู้เดี๋ยวตอนเลือกตัวละครเดี๋ยวรู้ มาแล้วมาแล้ว
You wanna play too? It'll be fun.
ขย้ำหมี เราต้องเลือกตัวก่อนอะสตาร์ว้าวเล่นปลาดุก คุณหนุ่มเล่นมิสฟอร์จูนผมสีน้ำตาล <laughs> แย่งธนูบูมเล่นเอาหมีของแม่ แทแท้งอ๋อเอาหมีแท้งเหรอจะไหวไหมเนี่ยทำกับข้าวต้องทำให้มันเวรกรรม <laughs> นี่ชีวิตน่าสงสารมากเลยชีวิตนักศึกษามีคนฝากมาบอกค่ะ โซ่ขี้โม ยินดีต้อนรับคุณพูดไม่ค่อยเก่งนะคะเอ็มมาสิ <laughs> ใช่ใช่ใช่ เจ๊งไม่มีแท้ง <laughs> จะเล่นโอแล้วซูเนโอะใช่ไหม ยาสุโอะเอ้ย <laughs> ไม่ใช่ซูเนโอะ ขอบคุณโซ่มากเลยนะคะสำหรับ skin นะคะ Sweet Heart Annie นะคะหรูหราราคาแพงแล้วก็สวยด้วยเป็น skin ที่แบบว่าเอามาใส่คู่กันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจหลีเล่นจะเป็นยังไงนี่เจ๊งแน่นอนไม่น่าไม่น่ารอดนะ ระดับนี้แล้ว <laughs> โอ้ โซ่โซ่แรดมากโซ่นั่งเก้าอี้โชว์ไหน warp warp กด B warp ท่านแชะ เพื่อนๆบอกว่า ซื้อของแล้วก็ประจำที่ได้แล้ว ชุดสวย